คนเหนือทุกคนรู้ไหมคะ คุณจะออกเสียงภาษาอังกฤษเสียงหนึ่งชัดมาก นั่นก็คือเสียงสระ e e เพราะว่าคุณพูดคำว่า e บ่อยมาก จะเอาจะอันจะเอาจะ e <laughs> พูดมานี่แต่ e แต่ e อ่าสระ e นี่แหละค่ะ มันอยู่ในภาษาอังกฤษ มันคือสระเสียงยาวนะคะ นี่เป็นเซตคำนะคะที่พลอยแชร์ให้กับนักเรียนใน Legendary Club คลับมั่นใจพูดภาษาอังกฤษรายบุคคลหนึ่งคนนะคะที่ออกเสียงนี้ยังไม่ชัดพลอยก็เลยแชร์เซตนี้ให้ค่ะอ่ามาดูกันเลยค่ะ e พูดตาม e e อ่ะใช้เสียงจากท้องนะคะอ่ะพูดขึ้นมา แล้วออกคำนี้พร้อมพลอยค่ะ steal steal see see feel feel green green ไม่ใช่ green แต่เป็น green เพราะคำว่า green มีความหมายอีกหนึ่งความหมาย green คือสีเขียวค่ะ deep deep ไม่ใช่ dip ถ้า dip ก็คือจิ้มจุ่มนะคะ แต่ deep คือลึกค่ะ deep สระ e e นะ ภาษาเหนือนะคะ อย่าลืมนะคะเสียงนี้ deep และคำสุดท้ายค่ะ keep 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 ทีนี้ใครฟังภาษาเหนือออกบ้าง พิมพ์คำว่า e ได้เลยใต้โพสต์นี้นะคะ มาจะอันจะ e <laughs>